สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถักมาจนครบตามจำนวนแถวที่ต้องการแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาทำการเริ่มต้นแถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปโซ่แปดเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม F ลงที่ระหว่างช่องโซ่นะคะ โซ่ห้าแล้ว F เดี๋ยวเราถักไปเรื่อยๆนะคะ มาจะมาถึงจุดกึ่งกลางแล้วก็โซ่ห้าเหมือนเดิมค่ะ แล้ว F ลงในช่องเดิม เมื่อเราถักมาจนถึงจุดนี้แล้วนะคะ โซ่ห้า พันหัวเข็ม แทงลงที่หลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดหนึ่งครั้ง หลักต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดหนึ่งครั้ง เมื่อได้แบบนี้แล้ว รวบทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ต่อไป พันหัวเข็มแทงลงที่หลักต่อไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลดทำเหมือนกันเลยนะคะ แล้วรวบ โซ่ห้า F ลงที่ช่องถัดไปนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการถักแบบเดียวกันนี้ไปจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะแทงลงไปที่โซ่หลักที่สามนะคะ แล้วเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการ ซี สามครั้งนะคะ ลงที่โซ่ จากนั้นโซ่แปดค่ะ พันหัวเข็ม F ลงที่ช่องถัดไปนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็ F ที่ช่องโซ่เหมือนเดิมค่ะ โซ่ห้า F ลงที่ช่องถัดไปนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการถักไปจนจบแถวเลยนะคะ ต่อไปเราจะจบแถวด้วยโซ่สองพันหัวเข็มแล้วแทงลงที่โซ่หลักที่สามนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วปลดทั้งหมดค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แถวต่อไปโซ่แปดเหมือนเดิมค่ะ แล้ว F ลงที่ช่องถัดไปนะคะ โซ่ห้าแล้ว แล้ว F ลงที่ช่องถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการถักแบบเดียวกันกับแถวนี้นะคะ ไปอีกสามแถวนะคะ เมื่อครบตามจำนวนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะตอนนี้เราก็ได้ทำการถักมาจนครบตามจำนวนแถวที่ต้องการแล้วนะคะ แถวสุดท้าย เมื่อเราได้ครบตามจำนวนแถวที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะจบแถวด้วยโซ่ห้านะคะ แล้ว ซี ที่โซ่หลักที่สามค่ะ จากนั้นตัดไหมนะคะ เมื่อตัดแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะถักชิ้นงานแบบเดียวกันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เราจะทำทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ก็ ก็คือชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักได้ครบทั้งสองชิ้นแล้วนะคะ ส่วนดอกเล็กตรงนี้เราก็ถักสองชิ้นเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นดอกช่วงแขน ที่จะอยู่กึ่งกลางบ่านะคะ ต่อไปเราจะทำการต่อไหมนะคะ เราจะทำการเชื่อมต่อไหมที่ ตรงมุม นะคะ ที่เราทำไว้ตรงนี้นะคะ เราก็แทงหัวเข็มลงไปที่ กึ่งกลางโซ่เลยนะคะ จากนั้นเราก็ ถักเพื่อเชื่อมต่อไหมนะคะ เราจะทำการถักโซ่แปดเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราถักโซ่แปดแล้วนะคะ เราจะทำการแทงหัวเข็มลงที่ช่องถัดไปนะคะ F โซ่ห้า แล้ว F ที่ช่องถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการถักนะคะ มาเรื่อยๆจนถึง มุมด้านนี้นะคะ ส่วนมุมนี้เราก็ถัก F โซ่ห้าแล้ว F ลงหลักเดิมตามปกติเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนจะถึง มุมที่เราจะทำการจบแถวแล้วนะคะ มุมที่เราจะจบแถวคือมุมนี้นะคะ เราก็ทำการ ถักโซ่ห้าค่ะ จากนั้นเราจะทำการแทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่สามนะคะ แล้วถัก F เพื่อจบแถวค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่ห้า จากนั้นพลิกกลับนะคะ ผ่านหัวเข็มแล้ว F ลงในช่องโซ่ค่ะ ตามด้วยโซ่ห้า F ลงในช่องถัดไปนะคะ เราจะทำการ ถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึง มุม จุดที่เราได้ทำการเริ่มต้นแถวนะคะ ก็คือ มุมนี้นะคะ ในส่วนของ จุดนี้เราก็จะทำการถักเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ เมื่อเราถักจนถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำการจบแถวด้วย โซ่สาม จากนั้นแทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่สามค่ะ ถัก F เป็นหลักสุดท้ายของแถวนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการถักแบบเดียวกันกับแถวแรก และแถวที่สองนะคะ เราจะถักเพิ่มไปอีกสองแถว หรือถักไปจนถึงตรงช่วงใต้บ่านะคะ เราจะถักตามจำนวนแถวที่ต้องการค่ะ เดี๋ยวเมื่อได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้ว เราจะกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักเพิ่มขึ้นมาจนได้ตามจำนวนแถวที่ เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะนำดอกที่เราจะใช้ตรง ช่วงแขนนะคะ มา แบ่งครึ่งนะคะ แล้ว ใช้เข็มกลัดมาร์กจุดไว้นะคะ เมื่อเรามาร์กจุดกึ่งกลางของดอก เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาร์กจุด ที่ เราจะใช้ในการถักเชื่อมต่อนะคะ จุดดอกด้านล่างค่ะ เวลาที่เรานำมาทาบนะคะ ก็ ตรง ตรงดอกช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของช่วงแขน เสื้อ เราก็นำตรงนี้นะคะ มาทาบหาจุดกึ่งกลางของ แถวนะคะ จุดกึ่งกลางตรงนี้กับจุดกึ่งกลางแถวเราก็ มาร์คให้ตรงกันนะคะ โดยเราจะมาร์คทั้งสามจุดให้ตรงกันค่ะ แถวต่อไปโซ่แปดค่ะ พลิกกลับมาแล้วนะคะ แล้ว F ลงที่ช่องถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะถักไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ เมื่อถึงจุดที่เรามาร์กไว้แล้วนะคะ ปลดเข็มกลัดออกนะคะ โซ่ห้า F ลงที่ช่องถัดไปค่ะ นำ ตัวดอกช่วงแขนขึ้นมานะคะ โดยการหัน ด้านผิดกับด้านผิดเข้าหากันนะคะ ตรงนี้ เข็มกลัดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลดออกนะคะ ถักโซ่สองค่ะ ตรงนี้คือจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ เราจะทำการข้าม นับจากจุดที่มาร์กไว้ข้ามสามหลักนะคะ แล้วแทงหัวเข็มลงหลักถัดไป ถัก X นะคะ เพื่อเชื่อมต่อค่ะ ต่อไปโซ่สองแล้ว F ลงที่ช่องถัดไปนะคะ โซ่สอง แล้วข้ามสามหลักค่ะ X ลงที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สอง F ที่ช่องถัดไปนะคะ โซ่สองค่ะ ข้ามสามหลักแล้ว X นะคะ โซ่สอง ตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง ปลดเข็มกลัดออกได้เลยค่ะ F โซ่สอง ข้ามตรงตรงจุดกึ่งกลางไปนะคะ สามหลัก X โซ่สองแล้ว F X F โซ่สองแล้ว ข้ามสามหลัก X ต่อไปโซ่สองค่ะ แล้ว F ลงที่ช่องถัดไปนะคะ ตามด้วยโซ่ห้า F ที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้า F ที่ช่องถัดไป เราจะถักโซ่ห้าและ F นะคะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ ก็คือถักมาเรื่อยๆจนถึงจบแถวที่มุมด้านนี้นะคะ ในส่วนของจุดกึ่งกลางตรงนี้ เราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะจบแถวด้วย การแทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่สามนะคะ ถัก F จากนั้นตัดไหมเหลือปลายไว้เก็บงานด้วยนะคะ ตัดไหมเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ